ได้ค่ะ ปกติพี่หนุ่มก็จะอยู่
ขอความนอบน้อมจงมีแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง เปี่ยมด้วยพระมหากรุณาธิคุณ บริสุทธิ์หมดจดจากอาสวะกิเลสพระองค์นั้น ขอถวายความเคารพพระเถรานุเถระ ทุกรูปด้วยความเคารพอย่างสูง เจริญพร คณะพุทธสาวิกาสาวกขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าในสายบุญ ณ เสถียรธรรมสถาน ลานแห่งการปฏิบัติธรรมในวันนี้ จะได้ปาฐกถาธรรม ปรารภการทำบุญ สัตตมวานก็คือครบรอบ7 วัน ของการคืนสู่ธรรมชาติ ของคุณแม่ชีสันสนีเสถียรสุด หรือเราท่านทั้งหลายก็จะเรียก กันอย่าง คุ้นเคยว่าคุณยายจ๋า พอได้รับอาราธนาว่าจะมาปาฐกถาธรรม ก็จึงได้คิดว่าวันนี้ จะมาปาฐกถาธรรมในหัวข้อใด ก็จึงได้ตกลง ด้วยจิตของตนว่า คุณแม่ชีน่าจะให้ปรารภเรื่อง คุณยายจ๋าณพุทธภูมิ ก็จะเป็นการ เล่าการปฏิบัติงานด้วยเมตตาธรรม ของคุณแม่ ที่ได้นำโครงการพุทธสาวิกา3 แผ่นดินเดินทางตามรอยบาทพระศาสดา ไปยังพุทธภูมิอินเดียเนปาล ให้เราได้ เกิดความซาบซึ้ง ในเมตตาธรรมของคุณแม่ ที่ได้มีความตั้งใจ ที่จะให้กระแสแห่งพระธรรม คำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้คุ้มครองชาวโลก นั้นให้อย่างอยู่อย่างร่มเย็นเป็นสุข ฉะนั้นการที่จะได้ เล่าถึงคุณยายจ๋าณแผ่นดินพุทธภูมิ โดยละเอียด ด้วยเวลา อันจำกัดนี้ก็คงจะ ไม่สามารถจะกล่าวได้ทั้งหมด เพราะว่าได้มีโอกาสร่วมในโครงการตามรอยบาทพระศาสดาพุทธสาวิกา4 แผ่นดิน3 แผ่นดินของคุณแม่ ตั้งแต่โครงการแรกที่เสถียรธรรมสถานได้จัดขึ้น จนถึงโครงการสุดท้าย ที่ได้มีโอกาส ได้ร่วมในโครงการ ยังจำได้ว่าทีมงานของคุณแม่ทุกฝ่าย ไม่ว่าจะเป็นคุณจอยก็ดี คุณอุช่อประกาวิริยานนท์ คุณป้า ที่ได้ร่วมในโครงการ คุณคิดและก็ทีมงานการทำงานทุกฝ่าย ก็ทำงานด้วยความตั้งใจ ที่จะให้งานออกมาดี คุณแม่จะมีวิธีการ ในการถ่ายทอดธรรมะ ออกมาจากจิตใจ เพื่อจะให้ไปสู่จิตของ แม่ชีน้อยทั้งหลาย และก็ผู้ปกครอง คุณพ่อคุณแม่ของแม่ชีน้อย ที่ได้ร่วมในโครงการ ว่าโครงการที่ไปเนี่ย เราเป็นทีมใหญ่ ต้องใช้ รถบัสหลายๆคัน ท่านที่ได้เดินทางไปยังแผ่นดินพุทธภูมิอินเดีย ก็คงจะทราบ ว่านอกจากการเดินทาง ที่มีระยะทางอันยาวไกลแล้ว ถนนหนทาง ก็ลำบาก และเราต้องพาลูกหลาน ตัวน้อยๆบางคนอายุเพียงแค่5 ขวบอย่างเงี้ย ไปร่วมในโครงการ ฉะนั้นหากว่าผู้นำ ไม่มีความชำนาญจริง ผู้นำ ไม่มีเมตตาธรรมอันสูง ก็คงจะไม่สามารถดูแลโครงการ นี้ได้อย่างแน่นอน เพราะว่าเป็นการพิสูจน์ถึง ความพร้อม ในหลายๆด้าน ความพร้อมทางด้านเมตตาธรรมของคุณแม่เนี่ย เราท่านทั้งหลายในฐานะที่เป็นลูกเป็นทายาททางสายธรรม ก็คงจะ ยอมรับ กันอย่างเต็มอกว่า คุณแม่ได้ทุ่มเท ที่จะมา เผยแผ่ธรรม ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า จนเป็นจุดเริ่มต้นของเสถียรธรรมสถานแห่งนี้ ฉะนั้นในส่วนของกิจกรรมที่เสถียรธรรมสถาน จึงจะไม่ขอพูดถึง มากนัก ก็จะเน้นไปยังแผ่นดินพุทธภูมิที่ได้เห็นด้วยตาของตนเอง ว่าคุณแม่ ได้ทุ่มเทในงานการเผยแผ่พระพุทธศาสนา เมื่อไปถึงพุทธคยาเนี่ยคุณแม่ก็จะเน้นเลยว่า เราได้กราบสถานที่ตรัสรู้ของพระพุทธเจ้า เราได้กราบต้นพระศรีมหาโพธิ์ เราได้กราบพระแท่นวัชระอาสน์ เราได้กราบพระพุทธเมตตา ซึ่งเป็นองค์พระปฏิมาอันศักดิ์สิทธิ์ คุณแม่ก็จะสอดแทรกบทบาทของสตรี ที่มีความโดดเด่นในสถานที่ตรัสรู้ ให้กับเหล่าพุทธสาวิกาแม่ชีน้อยแม่ชีใหญ่ทั้งหลาย ได้เกิดพลังแห่งการที่จะสร้าง กระแสแห่งธรรมพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้น ให้แผ่ปกคลุมคุ้มครองชาวโลก ว่าผู้ที่มีส่วนสำคัญ ในการตรัสรู้ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า สตรีเพศของเราก็คือสุชาดา ผู้ได้ถวายข้าวมธุปายาส อันเป็น ภัตตาหารมื้อสำคัญ ที่ดูแลธาตุขันธ์ขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ให้ได้ต่อสู้กับกองทัพมารจนชนะ นอกจากจะต่อสู้กับกองทัพมารแล้ว ข้าวมธุปายาสมื้อนั้น ยังดูแลธาตุขันธ์ของพระพุทธเจ้าให้เจริญวิปัสสนาจนตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ เมื่อได้ตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้ว ข้าวมธุปายาสที่สตรีซึ่งเป็นคนปรุงขึ้น ยังดูแลธาตุขันธ์ของพระพุทธเจ้า ให้เสวยวิมุตติสุข เจริญสมาบัติได้อีกถึง7 สัปดาห์ นั่นคือพลังแห่งความสำเร็จ พระพุทธเจ้า ได้ประสบการความสำเร็จในการตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ สตรีเราก็มีบทบาท ดังนั้นคุณแม่ก็จะเน้น ในความเป็นสตรีเพศ ว่าเราอย่าได้น้อยเนื้อต่ำใจ ว่าได้เกิดเป็นผู้หญิง แล้วจะทำอะไร ให้กับชาวโลกไม่ได้ นั้นคุณแม่ก็จะเน้น พอเราไปถึงนครพาราณสี คุณแม่ล่องแม่น้ำคงคาสิ่งที่มหาน้อยเองเนี่ยคิดไม่ถึงว่าพระธรรม จะหลุดออกมาจาก ปากของคุณแม่ได้อย่างแนบเนียนก็คือในช่วงที่เราล่องแม่น้ำคงคา ว่าลูกๆทั้งหลาย ยายจ๋าจะว่าอะไรให้ฟัง เรากำลังอยู่ในสายน้ำคงคานะตอนนี้ เรารู้ไหมว่าเราอยู่ที่ไหน คุณแม่บอกว่าเราอยู่ในอ้อมอกของคุณแม่ คุณแม่คงคาแม่ผู้ที่มีคุณต่อมนุษยชาติและสรรพสัตว์ทั้งหลายก็คือแม่น้ำโอ้โหฟังแล้วขนลุกเลยนะ ว่า คำเหล่านี้ ออกมาแบบง่ายๆทำให้เรานั้นได้มองเห็น ได้มองซึ้งถึงคุณของความเป็นแม่ ทุกครั้งคุณแม่ก็จะมีกิจกรรม ที่จะทำให้แม่ชีน้อยแม่ชีใหญ่และผู้ร่วมในโครงการ ได้มีความรื่นเริงบันเทิงใจในธรรม แม้เราจะเดินทางเหน็ดเหนื่อยเพียงใดก็ตามเราก็ไม่ท้อ พอมาถึงนครกุสินาราซึ่งเป็นสถานที่เสด็จดับขันธปรินิพพานขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า คุณแม่ก็จะนำธรรมะเกี่ยวกับสตรีเพศ ที่ได้อุปถัมภ์ดูแลพระพุทธศาสนา มาแสดงมาย้ำ ให้ผู้ร่วมในโครงการได้ทราบซึ้งถึงบทบาทของสตรีว่าที่นครกุสินาราเนี่ย มีมัลลิกาเทวีนะ ได้มีความศรัทธามากในองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า เคยน้อยเนื้อต่ำใจที่จะกราบลาตอนตามสามีไปอยู่นครสาวัตถี เพราะไม่สามารถที่จะมีทายาท ให้กับพันธุละเสนาบดีผู้เป็นสามีได้ พระพุทธองค์บอกว่ารอก่อนมัลลิกา ปรากฏว่า มีลูกตั้งครรภ์ มีลูกถึง32คนน่ะถ้าเป็นเราท่านนี้จะขนาดไหนเรามีลูกแค่คนสองคนเราก็ว่าดูแลยากแต่มัลลิกาเนี่ยมี32ดั้งทุ่มเทในการดูแลโลกจนเติบใหญ่เท่านั้นไม่พอ เมื่อ ในวันที่จะถวายพระเพลิงพุทธสรีระขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า มัลลิกาได้สละเครื่องประดับชื่อว่าลดามหาปราสาท ถวายเป็นเครื่องบูชาขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า เพราะถือว่าเป็นสิ่งที่ควรค่าสูงส่งในชีวิตของตน นี้คุณแม่ก็จะสอดแทรกการเสียสละของสตรีว่าเราเมื่อเกิดมาสามารถที่จะเสียสละ เพื่อประโยชน์ส่วนรวมได้ ไปถึงลุมพินีสถานที่ประสูติ คุณแม่ก็จะหยิบยก ถึงพระคุณอันยิ่งใหญ่ ของมารดาผู้เลิศที่สุด ของโลกทั้งสามก็คือสิริมหามายา ที่ได้เป็นผู้อุ้มครรภ์ นิยตโพธิสัตว์ก็คือพระโพธิสัตว์ที่จะตรัสรู้อย่างแน่นอน ก็คือ องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเรา นี่คุณแม่ก็จะให้ระลึกนึกถึง ทุกโครงการก็จะเดินทางต่อไปยังนครกบิลพัส ซึ่งพระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าคุณพระธรรมโพธิวงศ์ ผู้ที่จะคอยให้การสนับสนุน ในโครงการตลอดอยากให้เดินทางไปถึงวัดนิโครธาราม คุณแม่ก็จะพาแม่ชีน้อยทั้งหลาย ได้สรรเสริญ คุณของพระรัตนตรัย และก็ได้นำบทบาทของสตรีที่มีความสำคัญ ที่นิโครธารามนั้น นั่นก็คือเรื่องราวในเวสสันดรชาดก พูดถึงผุสดี พูดถึงมัตสีผู้ที่เป็นมารดาและเคียงคู่กับเวสสันดร ผู้ซึ่ง ออกบวชออกถือในการปฏิบัติดูแลกัณหาและชาลี อันนั้นก็คือความตั้งใจของคุณแม่ ที่ได้เดินทางตามรอยบาทพระศาสดาในแผ่นดินพุทธภูมิ แต่จุดหนึ่ง ซึ่งคุณแม่จะต้องไปให้ได้ ก็คือนครไผ่สาลี ที่นครไผ่สาลีนี่ จะถือว่าเป็นจุดที่บทบาทสตรีมีความโดดเด่นที่สุด เพราะพระพุทธองค์นั้นมีพุทธประสงค์ ที่จะ ให้พระพุทธศาสนาของเรานั้นอยู่ได้ยาวนาน พระองค์ได้ตรัสว่าตราบใดที่อริยสัจสี่ ที่พระองค์ได้ตรัสรู้ยังไม่สว่างทั่วผืนแผ่นดินนี้ บริษัททั้งสี่ภิกษุภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกา ยังไม่รู้แจ้งธรรมแตกฉานในธรรมชำนาญในธรรมกล่าวโต้ตอบธรรมได้อย่างอาจหาญ พระองค์จะไม่ปรินิพพานโดยเด็ดขาด ดังนั้นทุกโครงการเราก็จะมีเวลาอย่างเต็มที่ ที่จะไปนครไผ่สาลี ซึ่งเป็นผืนแผ่นดินที่บริษัททั้งสี่ของเราครบที่นั่น ไปถึงที่นั่นคุณแม่ก็จะเลือกในการนำพาไหว้พระปฏิบัติธรรมเนี่ย ในช่วงเย็นๆก่อนพระอาทิตย์จะอัสดงคต โดยคุณแม่จะมีทีมงานในการเลือกจังหวะ ของการ สร้างกิจกรรมอันจะเป็นกิจกรรมที่จะลงให้เกิด แรงบันดาลใจให้กับชาวโลก ในการประพฤติปฏิบัติธรรมคุณแม่จะเลือกอยู่สองเวลาก็คือยามเช้าก่อนพระอาทิตย์ขึ้น แสงจะงาม มาน้อยเองนี่ก็มีโอกาสได้เรียนรู้ว่าการจะถ่ายภาพการจะเลือกมุมแสงเนี่ยจะเลือกแบบไหนคุณแม่จะมีความเชี่ยวชาญในหลายๆด้านนะ บางครั้งสมคิดก็ดีทีมงานของเราก็ดีก็ไม่รู้ด้วยซ้ำไปโอ้เวลานี้เป็นเวลาที่แสงสวยที่สุดคุณแม่จะไม่ ปล่อยโอกาสงามๆนั้นเลย ตื่นแต่เช้ามารอพระอาทิตย์จะขึ้น ในภาคค่ำๆ จะเดินทางไกลใกล้ไม่หวั่น ขอให้ได้จังหวะ ที่จะประกาศธรรมในช่วงพระอาทิตย์จะอัสดงคตและช่วงที่พระอาทิตย์จะพ้นขอบฟ้า อันนี้คุณแม่ก็จะเน้น ให้กับทีมงาน ได้ ทำงานอย่างสอดคล้องลงตัว ฉะนั้นเวลาที่ได้ทำงานกับคุณแม่ได้ดูแลโครงการช่วยเหลือเนี่ย ก็จะส่งลูกรับลูกกันอย่างมีความสุข คุณแม่ก็บอกว่าแม่ทำไมอาจารย์น้อยรู้ใจแม่ทุกอย่างเลย ก็คือเวลาบรรยายโดยทั่วๆไปแล้วก็บรรยายไป ในจังหวะที่จะเข้าสู่ภาคของการปฏิบัติอันเป็นความละเอียดอ่อนซึ่งคุณแม่ก็จะปลูกฝังฝึกฝน บรรดาลูกศิษย์ลูกหาแม่ชีน้อย มาเป็นพื้นฐานอยู่แล้วฉะนั้นการที่จะสานต่อบุคคลที่ทำได้เยี่ยมที่สุดก็คือต้นฉบับ ฉะนั้นมหาน้อยก็จะรอจังหวะอ้าวถึงจังหวะที่จะปฏิบัติธรรมถึงจังหวะที่จะได้นำแผ่เมตตาอย่างหาประมาณมิได้เนี่ยก็จะส่งให้คุณแม่ในทันที คุณแม่ก็ทำงานอย่างนี้ ด้วยเหตุนี้เองจึงได้มีโอกาสดูแลโครงการร่วมกับทางเสถียรธรรมสถานในโครงการพุทธสาวิกา3แผ่นดินตั้งแต่โครงการแรกจนถึงโครงการสุดท้าย ฉะนั้นการมาปาฐกถาธรรมในวันนี้ ก็มาด้วยความ ซาบซึ้งในการตั้งใจทำงานของคุณแม่ และก็รู้อยู่ ว่าทุกสรรพสิ่ง นั้นเป็นสิ่งที่ไม่เที่ยงแท้แน่นอน ฉะนั้นพอได้รับทราบข่าวว่าคุณแม่ ได้คืนสู่ธรรมชาติ ก็จึงได้เขียนบท ธรรมลัยลิขิต เพื่อเป็นเครื่องย้ำเตือนให้เราท่านทั้งหลายตั้งอยู่ในความไม่ประมาทดังที่คุณแม่ ได้สอนเราอยู่เสมอว่า อนิจจังสังขารถึงการดับ เพื่อหวนกลับธรรมชาติมิอาจฝืน ผู้ตื่นรู้ดูทันทุกวันคืน นั่งเดินยืนสติตั้งสร้างบุญพอ คุณแม่ชีสันสนีเสถียรสุด ลาสมมุติสู่ปรมัตถ์ชัดเจนหนอ บุญกุศลมงคลมรรคแม่ถักทอ สืบสานต่อสู่พระนิพพานเทิน ก็ขอ ให้ดวงวิญญาณของคุณแม่ได้พึงรับรู้ว่า คุณแม่ได้กลับคืนสู่ธรรมชาติบรรดาคณะพระสงฆ์พระมหาเถรานุเถระทั้งหลาย ก็ได้แสดงธรรมาลัย ด้วยความ สำนึก ในบทบาทของการได้ประกาศพระศาสนาตามพุทธปณิธานที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้ตรัส ก่อนที่จะออกประกาศพระศาสนาว่า อริยสัจสี่ทุกข์สมุทัยนิโรธมรรค ยังไม่สว่างทั่วโลกใบนี้ บริษัททั้งสี่ภิกษุภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกา ยังไม่รู้แจ้งธรรมแตกฉานในธรรมชำนาญในธรรมกล่าวโต้ตอบธรรมได้อย่างอาถรรพ์พระองค์ ก็จะ ไม่เสด็จเข้าสู่การดับขันธปรินิพพาน คุณแม่ในฐานะที่เป็นอุบาสิกา สาวกขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ถือธงธรรม นำธงประกาศพระศาสนาให้เราท่านทั้งหลายได้เห็นประจักษ์ชัดเจนแล้วจึงขอผลาอานิสงส์ทั้งมวลนี้ จงได้เป็นนาวาทิพย์นำทางคุณแม่ถึงฝั่งแห่งพระนิพพานการประกาศธรรมโดยสมควรแก่เวลาจึงขอจบลงด้วยเวลาเพียงเท่านี้